ใครที่นี้ที่รู้สึกว่ากลัวการเข้าหาคนบ้างครับ รู้สึกว่าเข้าไปแล้วไม่รู้ว่าเขาจะชอบเราไหม หรือเข้าไปแล้วไม่รู้ว่าเราจะต้องทำยังไงให้เขาประทับใจ ทำตัวไม่ถูกไปไม่เป็น และผมบอกเลยครับว่าสิ่งนี้ไม่เกิดขึ้นแค่ในชีวิตจริงนะครับ แต่มันสามารถเกิดขึ้นในโลกออนไลน์ได้เช่นกัน จนทำให้คุณกลัวจนไม่กล้าเข้าไปทำความรู้จักกับใคร หรือเข้าไปก็เข้าไปแบบไม่มั่นใจ และแน่นอนครับว่าการเข้าหาเป็นสิ่งที่สำคัญมาก คนเราตัดสินกันตั้งแต่3วินาทีแรกครับว่าคนนี้เราอยากจะรู้จักต่อ หรือไม่อยากรู้จักต่อ ถ้าหากว่าคุณเข้าหาไม่ดี แน่นอนครับว่าคุณก็พลาดโอกาสหลายอย่างไปไม่ว่าจะเป็นการจีบคนที่คุณชอบ หรือการทำให้คนชอบรู้สึกประทับใจ แต่คุณกลับพลาดโอกาสนั้นไปด้วยการที่คุณไม่รู้วิธีการเข้าหาที่ถูกวิธีเนี่ยมันควรจะเป็นยังไงถ้าหากว่าคุณได้ฟังคลิปนี้ครับถือว่าคุณโชคดีมากๆครับเพราะตอนนี้ผมมีคอร์สที่ชื่อว่า Approacher ครับ Approach เนี่ยแปลว่าการเข้าหาเนาะเพราะฉะนั้นคอร์สเนี่ยจะสอนถึงเรื่องวิธีการเข้าหาโดยเฉพาะ และที่สำคัญนะคือเข้าหายังไงให้มีชั้นเชิงด้วย เพราะไอ้ตรงชั้นเชิงเนี่ยที่ทำให้อีกฝ่ายเนี่ยรู้สึกชอบคุณและประทับใจตัวคุณ การเข้าหาและเจอกันเพียงแป๊บเดียวเนี่ยสามารถทำให้อีกฝ่ายเนี่ยกลับไปแบบเฮ้ยรู้สึกว่าอยากเจอคุณอีกครั้งได้เลยถ้าหากว่าคุณเข้าหาได้ดี เพราะฉะนั้นในคอร์สนี้ครับผมจะสอนในเรื่องเกี่ยวกับว่าทำยังไงให้คุณสามารถขจัดความกลัวได้เวลาที่คุณเข้าหาเพศตรงข้าม และแน่นอนครับว่าคอร์สนี้สอนทั้งวิธีเข้าหาในโลกชีวิตจริง และโลกออนไลน์แบบละเอียด จากประสบการณ์ส่วนตัวและจากคนรอบตัวนับร้อยนับพันครั้ง วิธีการที่ผมนำมาถ่ายทอดในคอร์สนี้ได้ผลมากกว่าวิธีเดิมๆที่คนส่วนมากใช้กันมากถึง 80% และสำหรับในชีวิตจริง คุณจะได้รู้ครับว่ามีที่ไหนบ้างที่เราจะสามารถเข้าหาเพศตรงข้ามได้ และในแต่ละสถานที่นั้นมีวิธีการเข้าหาที่แตกต่างกันยังไง และผมเชื่อครับว่าหลายคนครับอาจจะเข้าหาเป็น แต่สิ่งที่คุณพบเจอคือเข้าหาแล้วมันตกอยู่ใน friend zone เอาง่ายๆว่าเป็นเพื่อนเป็นพี่น้องไม่สามารถเป็นคนที่เขาชอบได้งั้นเรื่องนี้ผมจะสอนคุณแก้ด้วยว่า คุณจะต้องแก้ไงให้การเข้าหาของคุณเนี่ยมันเป็นการเข้าหาที่เขาก็รู้ด้วยว่าคุณอยากจะคุยกับเขา โดยที่คุณไม่ต้องเสียชั้นเชิงของคุณไป และประเด็นสำคัญนะคุณเคยได้ยินคำนี้ไหมรู้เขารู้เราลบ100ครั้งชนะ100ครั้ง ถ้าหากว่าคุณรู้ว่าอีกฝ่ายคิดกับคุณยังไง คุณก็จะรู้ว่าวิธีการที่คุณควรจะปฏิบัติกับเขาในตอนที่คุณเข้าหาเขาเนี่ยควรจะเป็นในทิศทางไหนช่วยให้คุณเนี่ยสามารถที่จะมัดใจเขาและจีบเขาติดได้ สิ่งพวกนี้ล้วนเริ่มจากการเข้าหากันครับ ซึ่งแน่นอนครับว่าเทคนิคในคอร์สนี้ผมจะให้คุณไปทั้งหมดแบบไม่หมกเม็ดเลย ซึ่งคอร์สนี้นะครับราคาเต็มจะอยู่ที่ราคา 5,990 บาทนะครับ ถ้าหากว่าใครสนใจสมัครเข้ามาในช่วงนี้เท่านั้นนะครับ คอร์สนี้จะขายในราคา 2,490 บาท ในช่วง Early Bird 15 วันนี้เท่านั้นนะครับ ก่อนคอร์สเรียน หากว่าใครสนใจนะครับ คุณสามารถแคปหน้าจอนี้แล้วแอดที่ไลน์แอด chong charis หรือว่าคลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์นี้นะครับ คอร์สนี้เราจะรับสมัครในราคาโปรนี้เพียงแค่ 80 คนเท่านั้นนะครับ ถ้าหากว่าใครอยากสมัครอย่ารอช้าครับ รีบคลิกลิงก์กันเข้ามาเลยครับ ผม Chong Charis ครับ